สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ ตอนนี้กำลังเตรียมห่อจะห่อข้าวสากนะคะ เตรียมห่อนะคะ ตัวนี้ก็มีอ้อยและกล้วยนะคะ ทำเป็นห่อเตรียมไว้จัดไว้แบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็มีสไลด์น้ำปลานะคะ อ่า แล้วก็ อ่า พริกนะคะ นี่ก็คือพริก เราได้อะไรเราคิดจะใส่อะไรก็ใส่ไปค่ะ สบู่ยาสีฟันนะคะ เราอยากจะใส่อะไรเข้าไปให้ อ่าแล้วก็ใส่ไปนะคะ นี่ก็คือหวายนะคะ ยังยังไม่นึ่งหวายนะคะ ก็จะนึ่งหวายนะคะตำน้ำพริกนะคะ นึ่งหวายนึ่งผักตำน้ำพริกห่อนะคะ ตอนเช้านะคะ ค่ะ ตื่นแต่เช้าค่ะ ประมาณตีสี่นะคะ ก็ตื่นขึ้นมาทำนะคะ ลุกขึ้นมาทำนะคะ ก็จะมี ค่ะ นี่ก็ ฟักทองนะคะ จะนึ่งฟักทอง ใส่กับหวายด้วยนะคะ ก็จะห่อด้วยกันนะคะ ก็ผลไม้นะคะ นี่ก็คือผลไม้นะคะ แล้วก็จะมีผลไม้ด้วยนะคะ ลองกองแล้วก็ อ่า องุ่นนะคะ นี่เราจะใส่บ่าใส่ใส่ที่ชานชามนะคะ ตรงนี้จะใส่ ทำใส่ ใส่ พระนะคะ นี่ใส่ห่อข้าวนะคะ คนละห่อเลยนะคะ เตรียมนะคะ ตอนนี้กำลังเตรียมนะคะ เตรียมที่จะจัดห่อข้าวนะคะ แล้วก็มีข้าวต้มด้วยนะคะเรานึ่งข้าวต้มสุกแล้วก็ใส่มีข้าวนะคะ ปิ้งปลานะคะ อาหารนะคะ ที่จะใส่รวมไปนี้นะคะ มีของอาหารแล้วก็ของใช้นะคะ ฟักทองนี่เราจะนึ่งนะคะ นึ่งใส่กลอยด้วยนะคะ ตอนนี้เราเตรียมเราเตรียมไว้นะคะเรายังไม่ได้ห่อนะคะ เราจะเตรียมไว้ พรุ่งนี้นะคะ เราก็จะห่อ นะคะเราตื่นแต่เช้าขึ้นมาห่อนะคะ แต่วันนี้เราจะเตรียมไว้ก่อนนะคะ มันยังไม่ได้ของครบนะคะ เราจะต้องไปหาของมาครบ จะมีอะไรมั่งนะคะ แต่ย่าคงเอาไปไม่ทำห่อมาใหญ่ไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าขึ้นเขานะคะ ขึ้นถ้ำค่ะ ขึ้นไปที่ถ้ำไม่ได้ไปวัดบ้านนะคะ ไปวัดถ้ำนะคะ ไปวัดถ้ำต้องได้เดินนะคะ เดินจากบ้านไปนะคะ เพราะว่าฝนตกเอารถไปจอดที่ตีนเขาไม่ได้ค่ะ ก็ต้องได้เดินไป ก็ต้องทำห่อไม่ใหญ่นะคะ ทำเอาพอประมาณนะคะ ก็มีอาหารการกินกับของใช้ค่ะ ถ้าเราจะทำห่อใหญ่กลัวจะเอาขึ้นไปไม่ไหวนะคะ เราก็จะ หนักนะคะ ช่วงแดดเราค่อยเอาไปอีก ตอนนี้มันเป็นฝนค่ะ ฝนตกนะคะ ไม่รู้จะขึ้นเขาได้หรือเปล่านะคะ ไม่รู้ว่าจะขึ้นเขาได้หรือเปล่า พรุ่งนี้ อ่าถ้ำที่ปฏิบัติธรรมที่ อ่าของหลวงปู่เดชก็อยู่บนเขานะคะ บนเขาภูหลวงนะคะ เราก็จะใส่เสื้อกันฝนกันถ้าฝนตกนะคะ ใส่เสื้อกันฝนกัน อ่าเดินกันไปนะคะ ไม่รู้ว่าเพื่อนจะไปกันด้วยกี่คนนะคะ แต่ที่นัดนัดกันไว้แล้วนะคะ ก็สองคนนะคะ เราสองคนนัดกันไว้แล้วนะคะ แต่คงจะมีเพื่อนไปเพิ่มอยู่หรอกค่ะ นึ่งฟักทองนะคะ บักอึคือฟักทองด้วยค่ะ คน คนไทยเรียกฟักทอง คนอีสานบางส่วนเรียกบักอึ คนผู้ไทยเรียกบักอูบ มะอูบเลยค่ะ ก็จะนึ่งใส่กอยนะคะ แต่นี่นึ่งใส่ห่อข้าวก็มีกอยด้วย อ่า มีนึ่งยอดหวายด้วยนะคะ นี่นะคะ เตรียมไว้นึ่งพรุ่งนี้นะคะ ตอนเช้า แล้วก็ตื่นขึ้นมาก็มานึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็เตรียม ยังไม่ครบนะคะ เราเตรียมไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พรุ่งนี้เราก็จะไปหามาเพิ่มนะคะ ก็จะมีขนมอีกนะคะ มีข้าวต้ม ตอนนี้ข้าวต้มยังนึ่งไม่สุกเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่สุก สุกไปแล้ว ซึงหนึ่ง แบ่งให้เพื่อนกินไปแล้วนะคะ แล้วก็นึ่งไว้ใส่บาตรกับนึ่งไว้ห่อข้าวนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้เอาไว้ใส่บาตรนะคะ ใส่บาตรกับใส่ห่อข้าวนะคะ เดี๋ยวก็จะนึ่งไว้นะคะ พรุ่งนี้ก็จะได้ไปแต่เช้านะคะ เผื่อจัดนู่นจัดนี่ เพราะว่าเผื่อเดินขึ้นเขานะคะ เราไม่ใช่ไปที่วัดบ้าน เราไปวัดภูเขา เราใช้เวลาเดินก็ คงจะสองชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมง ถ้าเดินจากบ้านไปก็สองชั่วโมง ถ้าขี่รถไปฝนไม่ตกก็ไปจอดที่ตีนเขาก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เตรียมนะคะ เตรียมที่จะจัดห่อข้าวนะคะ โอ้ยยัง ห่อหมากห่อพลูอีกนะคะ ห่อหมากห่อพลูก็ห่อเสร็จแล้วนะคะ พอเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้เอาใส่นะคะ มีเขียนชื่ออีกด้วยนะคะ ค่ะ เขียนชื่อบรรพบุรุษของเราให้มารับ อ่า อุทิศไปให้ก็ประมาณนั้นนะคะ นี่ค่ะ ฝนตกนะคะ ลงที่เต่างอย ไปเต่างอยก็ไปซื้อผลไม้ก็หมดพอดีนะคะ คนซื้อเยอะมากนะคะ หมดพอดีเลยนะคะ ก็ไม่ได้เยอะนะคะ เขาห่อเขาไม่ได้ห่อเยอะหรอกค่ะ อย่างเล็กละน้อยนะคะ ค่ะทำห่อนะคะ ก็มีอาหารปลาปิ้ง กบปิ้ง แกงนะคะ แต่ย่าจะทำเอาเป็นต้มนะคะ จะทำต้มใส่แล้วก็ปิ้งปลานะคะ ค่ะ ตอนนี้เตรียมไว้ของที่ไม่บูดไม่เสีย ของที่แห้งเราก็จะเตรียมไว้ก่อน ของที่สดๆเราก็จะใส่พรุ่งนี้ เช่นปลาปิ้งนะคะ เราก็จะใส่พรุ่งนี้นะคะ ข้าวนะคะ แล้วก็ต้มแกงนะคะ พริกที่ตำนะคะ เราก็จะใส่พรุ่งนี้นะคะ มีปลาร้าอะไรแล้วก็ห่อใส่นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ